สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับเป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราจะเตือนเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยวันนี้เนี่ยนะครับก็เป็น ศึกเพชรยินดีนะครับจัดที่เวทีมวย ราชดำเนินนะครับก็วันพฤหัสนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You เหมือนเดิม ผมคัดมาเรียบร้อย 3 รายอยู่ในช่วงแรกทั้งหมดเลย แล้วก็มีแถมช่วงหลัง 1 รายด้วยนะครับก็คู่ที่ให้เริ่มต้นคู่แรกเป็นคู่ที่ 2 ของรายการนะครับสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับเจอกับเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับ107 ปอนด์เท่ากันสะเดาทองเนี่ยมาลดไปจุด8ส่วนเพชรทวีชัยไปลดเป็น 1.3 โดยที่คู่นี้เรทเปิดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านในเจ้าสะเดาทองนะครับตั้งต่อก่อน 3-2 เลยค่อนข้างที่จะแพงนะครับไปดูพื้นเพฟอร์มหลังกันนะครับสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็คนเพชรบูรณ์นะซ้อมอยู่นุ้ยสี่มุมเมือง 16 ปีเท่านั้นเองนะครับมวยซ้ายจังหวะมือครบเครื่องนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะมาตลอดเลยชนะมา 3 ไฟต์ติดแล้วนะครับซึ่งโคตรตรงข้ามกับคู่ชกเลยเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยครับ ซ้อมอยู่สอโชคมีชัยนั่นแหละนะครับประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับรัดมัดตีดีนะครับแต่แพ้มา 4 ไฟต์ติดแล้วนะครับแพ้มา 4 ไฟต์ติดล่าสุดเนี่ยแพ้เด่นผาด่างแต่ไอ้ที่แพ้เนี่ยแพ้โหดๆทั้งนั้นนะแพ้ฉลามชนแพ้ธีรพงศ์แพ้เด่นผาด่างฉะนั้นแล้วผมมองว่านะครับแม้ว่าฟอร์มไม่ดีอะนะครับแต่คู่นี้ผมว่ารองได้ผมออกไปที่ในเจ้าเพชรทวีชัยแล้วกันเกรดมวยชั้นมวยน่าจะเหนือกว่านะครับจัดไปที่เพชรทวีชัยแล้วกันนะครับแล้วก็มากันที่คู่รองรายการครับเป็นคู่ของทางด้านในเจ้า กระดูกเหล็กอัจฉริยะนะครับเจอกับมาลัยทองนุ้ยสิบมุมเมือง115 ปอนด์เท่ากัน 115.5 นะกระดูกเหล็กน่าจะมาแทนขาดไปจุด2ส่วนมาลัยทองเนี่ยชั่งได้ตามพิกัดนะครับโดยที่คู่นี้เรทเปิดอยู่ที่กระดูกเหล็กนะตั้งต่อก่อน 11-8 นะครับผมว่าเรื่องของธาตุมวยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ด้วยของโอเคแหละฟอร์มหลังกระดูกเหล็กอาจจะแพ้มารวดเลยนะครับแต่ผมมองว่า มันเป็นนักมวยที่กระดูกการผ่านมวยเนี่ยโคตรเก่าเลย นะครับไอ้นี่มันเก่ากันอยู่แล้วนะครับส่วนมาลัยทองเนี่ยนะครับก็มีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับสลับปะปนกันไปวันนี้ผมจัดไปที่นั่นในเจ้ากระดูกเหล็กแล้วกันนะครับจัดไปที่กระดูกเหล็กแล้วกันแม้ว่าจะเป็นมวยมาแทนก็ตาม ข้ามไปที่คู่เอกของรายการครับเป็นคู่ของทนายเจ้าไก่ป่าพอวิเศษยิมครับเจอกับปฏิหารพอหลักบุญครับ131 ปอนด์เท่ากันไก่ป่าเนี่ย 131.9 ลดจุด9ส่วนปฏิหารเนี่ย 131.7 ลดจุด7คู่นี้เนี่ยเรทเปิดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านไอ้เจ้า ไก่ป่าตั้งต่อก่อน 5-4 ก็ไก่ป่ามวยคนจัดนะครับซ้อมอยู่เพชรยินดีนะครับอายุ 22 แล้วนะครับประเภทมวยเข่าชนเข่าแหละนะครับที่สำคัญคือเคยชนะปฏิหารมาแล้ว 3 ครั้งนะครับแต่เป็นปี 65 ทั้งหมดเลยเคยชนะมาหมดแล้วทั้ง 3 ครั้งนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยไก่ป่าก็กลับมาแจ้งเกิดได้แล้วนะครับชนะไอ้เจ้าซันโวได้ส่วนปฏิหารนะครับก็น้องปังตอแต่สูงปรี๊ดเลยนะครับก็มีฟอร์มที่แพ้สลับชนะแล้วก็มีเสมอด้วยช่วงหลังก็ปะปนกันไป ครบทุกรูปแบบแหละนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าปาฏิหาริย์สู้ได้นะผมรองไปที่ปาฏิหาริย์แล้วกันวันนี้สายรองนะครับชอบรองเยอะมากหลายคู่เลยนะครับส่วนวันนี้ทีเด็ดที่ให้กันเนี่ยนะครับก็จะมีทางนั้นไอ้เจ้าเพชรทวีชัยไปที่กระดูกเหล็กแล้วก็ไปที่ปาฏิหาริย์แม้ว่าจะแพ้มา3ครั้งก็ตามแล้วก็แถมช่วงหลังเนี่ยนะครับเพชรบุญช่วยขุนนนท์เมืองปราบนะครับมวยพวกยังไงฝากด้วยแล้วกันนี่คือเต็มเด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ